สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในหัวข้อเรื่องนะครับตัวอย่างการทดสอบสมรรถภาพทางกายแบบต่างๆครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับและพัฒนาได้นะครับตามความแตกต่างระหว่างบุคคล จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับนักเรียนสามารถอธิบายองค์ประกอบนะครับของสมรรถภาพทางกายนะครับ2นะครับสามารถ อธิบายวิธีการวัดนะครับความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับ3นะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์จุดประสงค์นะครับของการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ4นะครับนักเรียนสามารถวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังของตนเองได้นะครับ5นะครับนักเรียนเข้าใจถึงความสำคัญนะครับของการทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับครูก็มีคำถามนะครับนักเรียนนะครับเคยวิ่งเล่นไล่จับกับเพื่อนหรือไม่นะครับ ทุกคนนะครับเคยเล่นหมดเลยนะครับ คำถามต่อไปนะครับ นักเรียนกับเพื่อนเนี่ยครับใช้ระยะเวลาในการพักให้หายเหนื่อยเนี่ยแตกต่างกันหรือไม่ครับ ดีมากครับแต่ละคนนะครับก็จะใช้เวลาพักเนี่ยแตกต่างกันนะครับ นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดนะครับนักเรียนกับเพื่อนนะครับจึงใช้ เวลาในการพักให้หายเหนื่อยเนี่ยแตกต่างกัน ดีมากๆเลยครับเพราะว่าสมรรถภาพทางกายของแต่ละคนนะครับมีความแตกต่างกันนะครับบางคนแข็งแรงบางคนอาจจะยังแข็งแรงไม่มากนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปเรียนรู้นะครับความหมายของคำว่าสมรรถภาพทางกายนะครับ สมรรถภาพทางกายนะครับก็คือความสามารถของระบบต่างๆในร่างกายนะครับที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับบุคคลนะครับที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีเนี่ยก็จะสามารถประกอบกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างกระฉับกระเฉงนะครับไม่เฉื่อยชาไม่เหนื่อยล้านะครับสมรรถภาพทางกายนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ1นะครับก็คือสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับหรือเราเรียกว่าสุขสมรรถนะนะครับ2นะครับสมรรถภาพทางกลไกนะครับหรือทักษะสมรรถนะนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพกันก่อนนะครับสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับคือความสามารถของระบบต่างๆในร่างกายนะครับประกอบด้วยความสามารถเชิงสรีรวิทยาด้านต่างๆนะครับที่ช่วยป้องกันบุคคลนะครับจากโรคที่มีสาเหตุมาจากภาวะขาดการออกกำลังกายนะครับเป็นตัวบ่งชี้ของการมีสุขภาพที่ดีนะครับและก็การมีชีวิตที่ดีนั่นเองครับ ต่อมานะครับสมรรถภาพทางกลไกนะครับคือความสามารถของร่างกายนะครับที่ช่วยให้บุคคลนะครับสามารถประกอบกิจกรรมทางกายได้ดีนะครับโดยเฉพาะการเล่นกีฬานะครับสมรรถภาพทางกลไกนะครับก็ได้แก่ความคล่องตัวนะครับการทรงตัวพลังของกล้ามเนื้อนะครับความเร็วนะครับการประสานสัมพันธ์นะครับแล้วก็ระยะเวลาการตอบสนองครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับก็หมายถึงการวัดระดับความสามารถของ ร่างกายนะครับส่วนต่างๆของร่างกายที่ต้องการวัดนะครับเพื่อประเมินระดับความสามารถว่าดีมากน้อยเพียงใดนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับก็ประกอบไปด้วยการวัดองค์ประกอบของร่างกายนะครับหรือดัชนีมวลกายนะครับการทดสอบความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็ระบบหายใจนะครับความอ่อนตัวนะครับความแข็งแรงแล้วก็ความอดทนของกล้ามเนื้อครับ ต่อไปนะครับครูก็จะมีตัวอย่างแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับมาให้นักเรียนดูนะครับซึ่ง ตัวอย่างแบบทดสอบเนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะให้ดูแค่4แบบนะครับแบบแรกนะครับแบบทดสอบสมรรถภาพทางกลไกนะครับของสมาคมกีฬาสมัครเล่นแห่งญี่ปุ่นนะครับหรือว่า Japan Amateur Sport Association นะครับ อาการทดสอบของญี่ปุ่นนะครับก็จะมี5รายการทดสอบนะครับดังนี้นะครับ1นะครับคือยืนกระโดดไกลนะครับก็เพื่อวัดความแข็งแรงนะครับแล้วก็กำลังของกล้ามเนื้อขานะครับ2นะครับลุกนั่ง30วินาทีนะครับเป็นการทดสอบด้านความแข็งแรงนะครับแล้วก็ความอดทนของกล้ามเนื้อท้องครับ3นะครับการดันพื้นนะครับก็เพื่อวัดความแข็งแรงและความอดทนนะครับของกล้ามเนื้อแขนนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายนะครับ4นะครับวิ่งกลับตัว5เมตรนะครับเพื่อวัดความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ5นะครับวิ่ง5นาทีนะครับเพื่อวัดความเร็วนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็เป็นแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับเยาวชนของสมาคมสุขศึกษาพละศึกษานะครับและสันทนาการแห่งสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่า The American Association นะครับ for Health Physical Education and Recreation Youth Fitness Test นะครับ ก็จะมีการทดสอบทั้งหมด 7 รายการด้วยกันนะครับรายการที่ 1 ก็คือการลุกนั่ง 1 นาทีนะครับเพื่อวัดความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อท้องครับ2นะครับวิ่งเก็บของนะครับระยะ 40 หลานะครับเพื่อวัดความเร็วแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวครับ3นะครับวิ่งระยะทาง 50 หลานะครับเพื่อวัดความเร็ว4นะครับยืนกระโดดไกลนะครับเพื่อวัดความแข็งแรงแล้วก็กำลังของกล้ามเนื้อขาครับ5นะครับการขว้างลูกซอฟต์บอลนะครับเพื่อวัดกำลังและการประสานงานของแขนแล้วก็ไหล่ครับ6นะครับการเดินวิ่ง 600 หลานะครับเพื่อวัดความทนทานนะครับ7นะครับก็จะมีการดึงข้อนะครับสำหรับเยาวชนชายนะครับแล้วก็การงอแขนห้อยตัวนะครับสำหรับเยาวชนหญิงนะครับเพื่อวัดความแข็งแรงของแขนแล้วก็ไหล่ครับ ต่อไปนะครับเป็นแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายมาตรฐานระหว่างประเทศนะครับ หรือว่า International Committee นะครับ for the Standardization นะครับ of the Physical Fitness Test นะครับ ก็จะมีการทดสอบทั้งหมด 8 รายการด้วยกันนะครับ มีดังนี้ครับ1นะครับวิ่งเร็ว 50 เมตรนะครับ เพื่อวัดความเร็วนะครับ 2การยืนกระโดดไกลนะครับ ก็เหมือนกับที่ผ่านมานะครับ เพื่อวัดความแข็งแรงแล้วก็กำลังของกล้ามเนื้อขานะครับ 3 แรงบีบมือนะครับ เพื่อวัดกำลังของ กล้ามเนื้อมือแล้วก็แขนนะครับ 4นะครับการลุกนั่ง 30 วินาทีนะครับ เช่นเคยครับเพื่อวัดความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานของกล้ามเนื้อท้องครับ 5นะครับการดึงข้อนะครับสำหรับชายที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับผู้หญิงก็จะเป็นการงอแขนห้อยตัวนะครับสำหรับ ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีนะครับเพื่อวัดความแข็งแรงของแขนแล้วก็ไหล่ครับ ถัดมานะครับข้อที่ 6 ก็คือจะเป็นการวิ่งเก็บของนะครับ เพื่อวัดความเร็วแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวครับ 7นะครับการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ เพื่อวัดความยืดหยุ่นตัวนะครับ 8 การวิ่งระยะไกลนะครับ ก็จะแบ่งเป็นการวิ่ง 1,000 เมตรนะครับสำหรับ ผู้ชายที่อายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับ วิ่ง 800 เมตรสำหรับผู้หญิงที่มีอายุ 12 ปีขึ้นไปนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นวิ่ง 600 เมตรนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีนะครับ ก็จะเป็นการวัดความทนทานนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับสำหรับเด็กไทยนะครับ อายุระหว่าง 7 ถึง 18 ปีนะครับของกรมพละศึกษา ก็จะมีรายการทดสอบทั้งหมด 7 รายการด้วยกันนะครับ รายการที่1นะครับวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับ ก็จะเพื่อเป็นการประเมินองค์ประกอบของร่างกายนะครับ ในส่วนของปริมาณไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายของเรานะครับ2นะครับก็จะเป็นการลุกนั่ง 60 วินาทีนะครับ เพื่อทดสอบความแข็งแรงและก็ความอดทนของกล้ามเนื้อท้องนั่นเองครับ3นะครับการดันพื้น 30 วินาทีนะครับ เพื่อวัดความแข็งแรง และก็ความอดทนของกล้ามเนื้อแขนนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกายนะครับ4นะครับจะเป็นการยืนกระโดดไกลครับ เพื่อวัดความแข็งแรง และก็กำลังของกล้ามเนื้อขานะครับ เหมือนเช่นที่ผ่านมานั่นเอง ถัดมาครับข้อที่5นะครับก็จะเป็นการนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ เพื่อวัดความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อขา แล้วก็ต้นขาด้านหลังครับ6นะครับการวิ่งอ้อมหลักนะครับ เพื่อวัดความคล่องแคล่วว่องไวครับ7นะครับการวิ่งระยะไกลนะครับ เพื่อวัดความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิต แล้วก็หัวใจนั่นเองครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้รูปแบบการทดสอบสมรรถภาพทางกายของ แต่ละประเทศแต่ละที่กันไปแล้วนะครับครูก็มีคำถามนะครับ คนที่แข็งแรงแล้วก็มีสมรรถภาพทางกายที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีรูปร่างดีใช่หรือไม่ครับ เพราะว่าเหตุใดครับ ดีมากเลยครับ นะคนที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างที่ดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าการฝึกของแต่ละคนแต่ละกีฬาเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น นักกีฬา ทุ่มน้ำหนักนะครับ นักกีฬาทุ่มน้ำหนักเนี่ยก็จะมีร่างกายที่ค่อนข้างใหญ่โตใช่ไหมต้องใช้พละกำลังที่เยอะนะครับ จะแตกต่างกับสมมติว่าเป็นนักกีฬาแบดมินตันนะครับที่มีร่างกายค่อนข้าง เล็กนะครับแต่ใช้ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับพวกนี้นักกีฬาพวกนี้นะครับมีสมรรถภาพทางกายที่ดีทั้งหมดเลยนะครับแต่ รูปร่างนะครับจะแตกต่างกันนะครับ นักเรียนคิดว่า เพราะเหตุใดนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายของแต่ละประเทศเนี่ยจึงมีความแตกต่างกันครับ ดีมากเลยครับเพราะว่า ลักษณะทางกายภาพของแต่ละประเทศเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นชาวยุโรปนะครับก็จะมี ร่างกายค่อนข้างใหญ่โตใช่ไหมครับแต่ชาวเอเชียเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่สันทัดนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยจึงมีความแตกต่างกันนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้มานะครับครูก็มีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาตัวอย่างนะครับ แบบทดสอบสมรรถภาพทางกายของทั้ง4ประเทศเนี่ยแล้วร่วมกันวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับองค์ประกอบที่ต้องการวัดนะครับในด้านที่เหมือนกันนะครับจากทั้ง4ประเทศนะครับโดยสรุปเป็นแผนภาพความคิดครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ องค์ประกอบที่ต้องการวัดนะครับ ทั้ง4รูปแบบที่เราได้เรียนรู้กันไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ วัดความคล่องแคล่วว่องไวนะครับวัดความเร็วนะครับแล้วก็วัดความอดทนและทนทานของกล้ามเนื้อนะครับนักเรียนจะเห็นว่าแบบทดสอบต่างๆเนี่ยก็จะวัด ส่วนใหญ่จะเป็น4รูปแบบนี้นะครับนะจากการที่เรานะครับได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับก็จะสามารถสรุปได้ว่านะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับการทดสอบแต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะพิจารณาถึงความเหมาะสมของอายุเพศนะครับระยะเวลาสถานที่นะครับเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ จากแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับสำหรับเด็กไทยอายุ 7-18 ปีของกรมพละศึกษาเนี่ยรายการแบบทดสอบใดนะครับมีจุดประสงค์เพื่อประเมินองค์ประกอบของร่างกายครับ ถูกต้องครับดีมากนะครับการวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนั่นเองนะครับเก่งมากครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้นะครับวิธีการวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังกันเลยครับ การวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับก็มีจุดประสงค์นะครับเพื่อประเมินองค์ประกอบของร่างกายนะครับในส่วนของปริมาณไขมันที่สะสมในร่างกายนั่นเองนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็จะมี1เลยนะครับสายวัดนะครับที่มีสเกลบอกเป็นเซนติเมตรนะครับ2นะครับเครื่องวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังครับ3นะครับกล่องนะครับที่มีความสูงประมาณ30เซนติเมตรครับวิธีการทดสอบนะครับ วัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยก็จะวัด2จุดด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นบริเวณต้นแขนด้านหลังนะครับแล้วก็บริเวณน่องด้านในครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีแรกกันก่อนนะครับ วิธีการทดสอบนะครับ อันนี้จะเป็นต้นแขนด้านหลังนะครับ ขั้นตอนและวิธีการนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ1เลยนะครับ ให้ผู้รับการทดสอบนะครับ ยืนตรงนะครับ หันหลังให้ผู้ทดสอบนะครับ แล้วก็งอข้อศอกข้างที่ถนัดนะครับ ให้แขนท่อนบนและแขนท่อนล่างเนี่ยตั้งฉากกันนะครับ โดยแขนท่อนบนเนี่ยแนบกับลำตัวนะครับ แล้วก็แขนท่อนล่างเนี่ยชี้ตรงไปข้างหน้าครับ2นะครับ ผู้ทดสอบนะครับใช้สายวัดระยะห่างระหว่าง ปุ่มกระดูกนะครับสะบักส่วนที่นูนขึ้นนะครับ บริเวณหัวไหล่ด้านข้างนะครับ กับปุ่มปลายกระดูกข้อศอกนะครับ แล้วใช้ปากกาเนี่ยทำเครื่องหมายไว้ที่กึ่งกลางของระยะห่างดังกล่าวครับ3นะครับ ให้ผู้รับการทดสอบนะครับ ปล่อยแขนลงข้างลำตัวอย่างผ่อนคลายครับ ถัดมานะครับข้อที่4นะครับผู้ทดสอบใช้มือซ้ายดึงบริเวณผิวหนังพร้อมไขมันใต้ผิวหนังขึ้นนะครับ ในแนวกึ่งกลางนะครับ ด้านหลังของแขนนะครับ เหนือเครื่องหมายที่ทำไว้ประมาณ1เซนติเมตรครับ แล้วใช้เครื่องวัดความหนาของไขมันเนี่ยใต้ผิวหนังที่ถืออยู่ในมือขวานะครับหนีบลงบริเวณเนื้อนะครับที่มือซ้ายจับอยู่นะครับ ในระดับเดียวกับเครื่องหมายที่ทำไว้นะครับ รอประมาณ 1-3 วินาทีนะครับ จนกระทั่ง เข็มสเกลนิ่งนะครับ แล้วจึงอ่านค่าจากสเกลนะครับ5นะครับทำการวัดในข้อ 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยการวัดทั้ง 2 ครั้งนะครับ บันทึกค่าที่ได้เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเอาค่าที่ได้ของทั้ง 2 ครั้งเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หารด้วย 2 นั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับ บริเวณน่องด้านในครับ วิธีการวัดก็จะมีดังนี้นะครับ1นะครับผู้รับการทดสอบนะครับ ยืนตัวตรงในท่าผ่อนคลายนะครับ แล้วยกเท้าข้างที่ถนัดนะครับ ขึ้นวางบนกล่องนะครับ จัดระดับความสูงให้เข่างอประมาณ 90 องศานะครับ2นะครับผู้ทดสอบใช้สายวัดรอบน่องขานะครับ ข้างที่ยกวางบนกล่องนะครับ โดยวัดเส้นรอบวงของน่องนะครับ ที่ระดับสูงต่างๆกันนะครับ เพื่อหาระดับที่ มีเส้นรอบวงของน่องเนี่ยใหญ่ที่สุดครับ3นะครับผู้ทดสอบใช้ปากกาทำเครื่องหมายที่น่องด้านในนะครับ บริเวณที่มีเส้นรอบวงของน่องที่ใหญ่ที่สุดครับ4นะครับ ผู้ทดสอบใช้มือซ้ายดึงผิวหนังนะครับ พร้อมไขมันใต้ผิวหนังบริเวณด้านในของน่องนะครับ ขึ้นในแนวตั้งนะครับ เหนือระดับเครื่องหมายที่ทำไว้ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ แล้วใช้เครื่องวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังที่ถืออยู่ในมือขวาเนี่ยหนีบลงบนเนื้อที่มือซ้ายจับอยู่นะครับ ในระดับเดียวกับเครื่องหมายที่ทำไว้นะครับ โดยรอประมาณ 1-3 วินาทีนะครับ จนกระทั่งเข็มสเกลนิ่งนะครับ แล้วก็จึงอ่านค่าสเกลจากเครื่องวัดความหนาของไขมันนะครับ ข้อที่5นะครับ ขั้นตอนที่ 5ทำการวัดซ้ำในข้อที่ 4 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยจากการวัดทั้ง 2 ครั้งนะครับ บันทึกค่าที่ได้เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเอาค่าที่ได้ของทั้ง 2 ครั้งเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หารด้วย 2 นั่นเองครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราวัดค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกผลนะครับ ก็ให้นำค่าเฉลี่ยนะครับ ความหนาของไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยที่วัดได้ทั้ง 2 ตำแหน่งนะครับ มาแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของไขมันที่สะสมในร่างกายนะครับ จากสมการต่อไปนี้ครับ สำหรับเด็กชายนะครับเปอร์เซ็นต์ของไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยก็จะคิดได้ด้วยเอา 0.735 นะครับคูณกับผลรวมของค่าเฉลี่ยความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับบริเวณต้นแขนด้านหลังนะครับแล้วก็น่องด้านในนะครับมาคูณกันเสร็จแล้วนะครับให้บวกด้วย 1.0 ครับสำหรับเด็กหญิงนะครับเปอร์เซ็นต์ของไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยก็จะเท่ากับ 0.610 นะครับคูณกับผลรวมของค่าเฉลี่ยความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับบริเวณต้นแขนด้านหลังแล้วก็น่องด้านในนะครับเมื่อคูณกันเสร็จแล้วนะครับให้นำค่าที่ได้เนี่ยมาบวกกับ 5.1 ครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมนะครับให้นักเรียนนะครับทำการทดสอบการวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็บันทึกผลลงในแบบบันทึกผลการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับสำหรับเด็กไทยนะครับโดยร่วมการตรวจสอบความถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวให้คำแนะนำเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวเราไปปฏิบัติพร้อมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผลการทดสอบครูจะสุ่มขึ้นมานะครับ1คนนะครับสำหรับเพศชายนะมีอายุ15ปีนะครับ ความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับหลังจากที่คำนวณจากสูตรมาแล้วนะครับก็จะเท่ากับ 14.3% นะครับ สุ่มผู้หญิงมาอีก1คนนะครับของเพศหญิงก็อายุ15ปีนะครับความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับหลังจากคำนวณจากสูตรมาแล้วนะครับได้ 15.4% นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าผลการเปรียบเทียบเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับเป็นเกณฑ์มาตรฐาน ของการวัดความหนาไขมันใต้ผิวหนังนะครับสำหรับเด็กไทยนะครับที่มีอายุ 14-16 ปีนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ วัดได้ 14.3% นะครับสำหรับเด็กชายนะครับแล้วก็มาดูในตารางครับอยู่ในช่วง 12.7 ถึง 19.6 ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับสมส่วนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับสำหรับนักเรียนหญิงนะครับได้ 15.4% นะครับแล้วก็มาเทียบกับตารางครับว่าอยู่ในช่วงไหนนักเรียนจะเห็นว่าอยู่ที่ 9.6 ถึง 15.8 นะครับก็จะอยู่ในช่วงค่อนข้างผอมครับโอเคครับหลังจากที่เรานะครับได้นำค่าที่ได้นะครับไปเปรียบเทียบในตารางแล้วนะครับนักเรียนก็นำค่ามาบันทึกผลนะครับใน แบบบันทึกผลนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่านักเรียนชายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์สมส่วนครับสำหรับนักเรียนหญิงเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างผอมนั่นเองครับการวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังนะครับทำให้ทราบถึงความสมส่วนของร่างกายนะครับนักเรียนทุกคนนะครับก็ได้ทราบแล้วนะครับว่าร่างกายของตนเองเนี่ยมีความสมส่วนหรือไม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะดูแลตัวเองนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนนะครับถ้าเราผอมเกินไปนะครับเราก็ควรจะรับประทานอาหารแล้วก็ออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเรา อยู่ในเกณฑ์ที่ เกินเกณฑ์ไปนะครับเราก็ควรจะควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ออกกำลังกายให้มากยิ่งขึ้นนะครับให้อยู่ในเกณฑ์สมส่วนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันครั้งถัดไปสวัสดีครับ